ปีนขึ้นไปพี่เขาก็ไม่ได้กินด้วยสิ อ้าว ซ่าจริง ชอบขึ้นไปนอนทับถ้วยข้าวไว้ตัวอื่นเขาก็ไม่ได้กิน กันท่าชาวบ้านเขาจริงๆไง ปีกว่าแล้วไม่ยอมโตเลยฮะ ปีกว่าแล้วไม่ยอมโตเลย โอ้โหนี่มันกลมได้กลมดีไอ้หูเนี่ย เราหูนี่กลมได้กลมดีนะ สวยเลยโอ้โหปีนขึ้นไปเยอะ ไปทับจานข้าวไว้เพื่อนไม่ได้กิน เนี่ยไอ้นี่มันซ่ามันห่วงกิน ชอบนอนทับจานข้าวไว้เพื่อนก็ไม่ได้กิน ลงมา จะปีนขึ้นไปทำไมให้พี่เขากินด้วย เน่เน่เน่ขาพี่เขาไม่ใช่อาหาร อย่าขึ้นไปทับจานข้าวนะ กินหมดแล้วเหรอเมง หมดแล้วเหรอเมงไหนจานข้าวเมง ไอ้จานข้าวเมงก็หมดแล้ว ดูบอลแม่ ดูบอลแม่ เมงไม่ต้องไปเล็งต้นไม้แม่เองนะ